สวัสดีครับ ท่านผู้ใคร่ในการประพฤติปฏิบัติ หลักธรรม ซึ่งเป็นหลักของผู้ประเสริฐ เป็นแนวทางของบัณฑิตชาติ ที่นำมาประพฤติปฏิบัติสืบต่อกันมา วันนี้ทางสำนักผามังกรหลับ เราจะสอนหรืออธิบายวิธีปฏิบัติทำสมาธิในสภาวะจริงๆเลยนะครับ อันนี้จะไม่อิงตัวหนังสือหรือบัญญัติใดๆนะครับ ถือว่าเป็นการแสดงธรรมคล้ายประมาณว่าพระป่าหรือผู้ปฏิบัตินะครับ วันนี้เราจะบอกวิธีการทำสมาธิ ซึ่งทุกคนก็สามารถเกือบทุกคนนะครับ สามารถทำได้โดยไม่เหลือวิสัยนะครับ การทำสมาธินี้ ก็ต้องมีฉันทาวิริยะจิตตวิมังสา และความภาคเพียรนะครับ ความพอใจที่จะทำ ความภาคเพียรที่จะทำให้มาก เอาจิตใจจดจ่อในเรื่องนี้อยู่ คิดใคร่ครวญหาเหตุผลในเรื่องที่จะให้จิตเป็นสมาธิ ทำสี่ประการนี้จะเป็นพลังดลบันดาลให้เราบรรลุเป้าหมายคือการจิตเป็นสมาธิได้ คือขั้นแรกนักปฏิบัตินี้นะครับสมมุติว่าเรานั่งสมาธิก็ดีนะครับ หรือเดินจงกรมก็ได้นะครับ การทำสมาธิคือการพยายามให้จิตนี้อยู่ในอารมณ์เดียว การที่จิตอยู่ในอารมณ์เดียวนี้ ไม่ใช่ว่าจิตนี้จะเป็นรวมอยู่นะครับ มันเป็นพลังงานจากร่างกายเรานี่แหละ เพราะจิตเชื่อมอยู่กับระบบประสาทของร่างกายทั้งหมด พอไปยึดอยู่ในอารมณ์เดียว คือจิตจ้องไปอยู่ในอารมณ์เดียวก็จริงนะครับ แต่สภาวะโดยรวมก็ยังเป็นความพล่านออกของจิต คือตราบใดที่เรารู้สึกว่ามีกายอยู่ หรือเป็นกายอยู่นี้นะครับ จิตก็จะอยู่รอบหมดนั่นแหละ แต่ทีนี้เราจะมีสตินะครับธรรมที่เกื้อหนุนต่อความเป็นสมาธิ ก็คือสติสัมปชัญญะ เราจะแนะนำให้ทำอานาปานสติ คือเอาสติกุมจิตไว้ที่ลมหายใจ การเอาสติกุมจิตก็ต้องรู้เรื่องจิตนะครับรู้จิตก่อนว่ามันเป็นตัวตนยังไง จิตนี้ไม่มีตัวตน เป็นธรรมชาติชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีความรู้สึกดิ้นรนกระสับกระส่าย ไปในอารมณ์ต่างๆอารมณ์ที่มาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะครับอารมณ์ที่มาจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ สิ่งเหล่านี้จะคอยป้อนเข้ามากระทบอยู่ในจิต วิญญาณนะครับ พอกระทบแล้วก็จะเกิดการกระเพื่อม คือตัวจิตนี้นึกตึกตองไป ไม่รู้จัก หยุดนะครับไม่รู้จักสิ้นสุด เป็นการสืบต่อของวิญญาณคือผู้รู้อารมณ์นั่นเอง ทีนี้เรื่องจิตมันเป็นอย่างนี้เราก็ เอาสติเนี่ยกุมตัวผู้ รู้ตึกรู้นึกรู้คิดรู้ไปรู้มา นั่นแหละผู้นั้นแหละคือลักษณะจิตหรือเจตสิก นะครับที่เป็นภาษาพูด เอาสติคือความระลึกได้ในกุมไว้ กุมไว้ที่ไหนครับที่ลมหายใจ เพราะลมหายใจนี่อยู่ใกล้เราที่สุด และตัวสืบต่อร่างกายด้วยนะครับ จะทำให้เรา จ้องเห็นสภาวะจิต ได้ง่ายนั่นเอง คือพอเอาจิตมาที่ลมหายใจก็คือมาที่การหายใจเข้า การหายใจออก นั่งทำสมาธิอยู่คนเดียวนะครับ ดูลมหายใจของเราไปเรื่อยๆมีสติคอยกำกับดูแลอยู่เรื่อยๆตราบใดที่สติเผลอจิตมันก็จะไปเรื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อฝึก จิตให้อยู่กับที่ก็เท่ากับฝึกสตินั่นเองเพราะสติกับจิตอยู่ด้วยกันนะครับ สติก็อยู่กับใจเรานี่แหละครับ จิตเจตสิกเป็นตัววิ่งไปก็วิ่งออกจากใจนะครับ วิ่งไปวิ่งมานะครับ สติก็ต้องคอยควบคุมอยู่ที่ลมหายใจ ทำบ่อยๆนานๆนะครับทำไปเรื่อยๆจาก วันนี้ทำ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะครับทำไป เรื่อยๆบ่อยๆ ถ้ายิ่งนักปฏิบัติแล้วนี่เราทำไม่นานก็จะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ กำหนดอารมณ์ไว้ กำหนดจิตอยู่ในอารมณ์ของลมหายใจเข้าออกนั่นแหละครับ ให้คม ให้แจ่มแจ้ง ช่วงแรกๆเราจะมีพลังขึงขังคือเอาสติกุมใช่ไหมครับ หลังจากกุมไปบ่อยๆแล้วเนี่ยสติก็จะไม่ต้องขึงขังแล้วทีเนี้ย เพราะว่าเราเอาสติกุมจิตไว้ ได้ในลักษณะที่ค่อนข้างจะดีแล้ว คือตั้งใจว่างั้นเถอะตั้งใจคักแล้ว พอตั้งใจบ่อยๆจิตก็จะค่อยๆอยู่กับที่อยู่ที่ลมหายใจ จะเป็นให้รู้ว่าลมหายใจเบาบ้างหนักบ้างเข้ายาวบ้างเข้าสั้นบ้าง นะครับ ดูไปไม่ต้องไปนับไม่ต้องไปตั้งชื่อมันนะครับ ไม่ต้องไปชื่อว่ายาวหรือสั้น คือดูเฉยๆนะครับมีสติเป็นผู้กำกับอยู่ตลอดนั่นแหละครับ ไม่ต้องไปบัญญัตินะครับ ถึงไม่บัญญัติแต่รู้ว่ามัน ยาวสั้นมันก็เป็นตัวพูดตัวบัญญัติอยู่ดีคือตัวรู้นั่นแหละครับ คอยเอาสติกุมไว้ ให้นานที่สุด จากนั้นเมื่อนานบ่อยเข้าเรื่อยๆนะครับจิตมันก็ไม่ค่อยไปหรอกครับทีนี้ แต่จิตสติเราก็ยังขึงขังควบคุมอยู่นะครับ หลังจากทำบ่อยๆแล้วสติ คอยกำกับจิต นานเข้าไปเรื่อยๆทีนี้เราพยายาม ทำสติเนี่ยให้เบานะครับ ไม่ต้องขึงขังหรือไม่ต้องควบคุมนะครับ ทำสติกับจิตให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ให้เบา ตรองให้เบาอยู่ที่อารมณ์เดียวนะครับ ไม่ต้องขึงขังแล้วไม่ต้องคุมไม่ต้องบังคับแล้ว คือให้สติกับจิต เบาในอารมณ์เดียวนานๆนะครับ นานประมาณไหนนานไปเรื่อยๆครับ คือการทำสมาธินี่คือทำให้เบาลึกเข้าไปเรื่อยๆเบาไปเรื่อยๆถ้าสมมุติว่าเราทำทุกวันใช่ไหมครับ บางวันเนี่ยทำไป ก็จะเกิดความรู้สึกชื่นใจ คือความยินดีปิตินั่นแหละครับมันเกิดแต่มันไม่ได้เป็นชื่อบัญญัติขึ้นนะครับ เป็นอาการที่เกิดขึ้นในกายในจิตเราเล็กๆน้อยๆแหละแต่ผู้ปฏิบัติจะไม่ใส่ใจเรื่องนี้นะครับ จะไม่ใส่ใจอารมณ์พวกนี้เพราะว่าผู้ปฏิบัติจะเพ่งเล็งไปที่ จิตอยู่ในอารมณ์เดียวใช่ไหมครับ แต่อาการพวกนี้จะเกิด นะครับที่เราบรรยายนี่เผื่อว่าให้เรา ทำความเข้าใจนะครับมันเกิดแต่ผู้ปฏิบัติจริงๆจะไม่ใส่ใจนะ คือไม่ใส่ใจในอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในจิตพวกนี้ เพราะอารมณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าจิตถูก ควบคุมอยู่กับที่บ่อยๆนานๆนะครับ พอยิ่งทำบ่อยเข้าหรือนานเวลาเข้านะครับจะเป็นเวลา หรือเป็นวันเป็นเดือนก็ช่างนะครับ จิตใจก็จะเบิกบานสบายนะครับ สบายตัวนี้ท่านบัญญัติเป็นความสุขชื่อว่าสุข แต่ไม่ต้องไปบัญญัตินะครับภาษานักปฏิบัติจะไม่มีบัญญัติตัวนี้ จะเป็นความเป็นไปของจิต จากชื่นใจสบายใจแล้วก็ค่อยสงบ สบาย เบาบางลงไปเรื่อยๆ นี่คือลักษณะที่ความเป็นไปของจิต ขณะที่สติควบคุมจิตอยู่บ่อยๆโดยควบคุมในลักษณะเบาๆนะครับ เบาขนาดไหนทีนี้นะครับ สติกับจิตเบาในลักษณะที่ ถ้าภาษาอีสานเรียกว่าลักษณะหมดอาลัยตายอยาก คือ หมดอะไรอ่ะถ้าภาษาไทยก็ ปลงอะไรอ่ะคือ เบามากถึงประมาณนั้นนะครับ ลองอนุมาน ดูนะครับ สติกับจิตเนี่ยจะอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ด้วยความเบาบางนะครับ เบามาก อยู่ในประมาณว่าหมดอะไรตายอยาก ภาษาไทยก็ ปลงอะไรหรือหมดอะไรนั่นแหละทั้งกายและจิตทั้งสตินะครับ อยู่ในสภาวะหมดอะไร ตายอยากนั่นเอง ทำไปถึงนั้นบ่อยๆนะครับทำไปพอหมดอะไรตายอยากแล้วก็อยู่อย่างนั้นนะครับ คือวางให้เบาเบาลึก ลึกเข้าไปเรื่อยๆสภาวะที่ผ่านไปแต่ละขั้นตอนน่ะ จากทีแรกเราทำบ่อยๆแล้วก็จิตก็อยู่กับตัวเองใช่ไหมครับ มีความชื่นใจแล้วก็นานไปก็รู้สึกเบาใจ นานไปก็อยู่บางลงไปจนถึงอยู่ในระดับหมดอะไรนะครับหมดอะไรตายอยากภาษาอีสานนะครับ หมดอะไรตายอยากก็ยังละเอียดนะครับค่อยตองไว้อีกค่อยประคองไว้ ให้สภาวะหมดอะไรตายอยากนั้นอยู่ได้ยาวนานที่สุด พอประคองไว้ได้นะครับด้วยสติแล้ว จิตก็จะเกิดรวมนะครับทีนี้ ตอนเป็นอยู่นี่จิตยังไม่ได้รวมนะครับถึงเบาเฉยๆนะครับ เบาอยู่กับที่อยู่กับอันเดียวเฉยๆ แต่มันยังเนื่องถึงกายมีความรู้สึก พ่านอยู่นะครับเป็นพลังงานรวม พ่านรวมกันอยู่ทั้งหมดนะครับ แต่พออยู่ในสภาวะหมดอะไรตายอยากเนี่ย จิตจะไม่เนื่องด้วยกายนะครับ จะรวมเป็นหนึ่งกริยาที่จิตรวมมาเป็นหนึ่งนี้ ประมาณว่า กริยาที่เราหลับนะครับ หลับปุ๊บ ชั่วเสี้ยววินาทีนะครับไม่ใช่เหมือนเรานอนหลับทั่วไป คือมันจะมิดไปชั่วเสี้ยววินาที แต่สติมันยังคงอยู่นะครับแต่ตอนนั้นมิดเนี่ยสติก็เหมือนไม่มีนะครับแต่มันความชินใช่ไหมครับสติมันชินมันเคยอยู่ควบคุมอยู่ตลอดมันก็อยู่อย่างนั้น แต่สภาวะจิตที่รวมวืบลงเป็นหนึ่งนี้ สติก็เหมือนไม่มีสติแต่มันก็มีอยู่นะครับเพราะมันประคองมาเรื่อยแต่มันข้ามเขตใช่ไหมครับ ข้ามเขตจากความพล่านอยู่ทั่วกาย กับกายกับใจนี้นะครับอยู่รวมกันอยู่เนี่ย แต่ทีนี้พอจิตรวมวืบเป็นหนึ่งมันไม่ดื้อเนื่องด้วยระบบเซลล์ประสาทของร่างกายแล้วเนี่ยมันจะรวมทีนี้ มันจะวืบไปประมาณเสี้ยววินะครับ หรือประมาณวิสองวินะครับวิบไปเนี่ย ตอนนั้นจิตจะออก จากระบบประสาทของกายแล้วทีนี้ นั่นแหละคือจิตรวมเป็นหนึ่งนะครับ พอจิตออกจากระบบประสาทกายทั้งหมดแล้วจะเหลือแต่สติ กับจิตวิญญาณใช่ไหมครับ อาการนั้นแหละคือเข้าฌานนะครับคือจิตรวมเป็นเอกัคคตานั่นเอง อันนี้เป็นภาษาบัญญัติ แต่ภาษามันเกิดจริงๆมันไม่ได้มีบัญญัติอะไรมันเกิด เป็นสภาวะที่ไม่เนื่องด้วยกายเลย มีจิตกับสติ นะครับตาในก็จะเปิดขึ้นตรงนั้นนะครับ ตาในคือไม่ได้เกี่ยวกับตาที่เป็นร่างกายแล้วทีนี้ ตาตัวนั้นจะมองเห็นกายเราเอง เห็นอะไรเป็นอะไรเองแต่ยังไม่ได้บัญญัติอะไรทั้งนั้นนะครับเหมือนอีกโลกโลกหนึ่ง คือข้ามออกจากโลกมิติที่สาม คือร่างกาย การคอยประคองจิตไว้ในอารมณ์เดียวนานๆแล้วเบาเนี่ย เพื่อให้จิตกับกายเนี่ยไม่เนื่องถึงกันนั่นเอง แต่มีสติควบคุมอยู่ในจุดเดียวอารมณ์เดียว พอมันอยู่ในบริเวณเดียวนานๆเนี่ย มันเบาใช่ไหมครับพอเบามันก็จะรวม นั่นแหละขณะที่รวมนั่นนะมันจะเสี้ยววิ เหมือนหลับนะครับ แต่มันแค่วิ2 วินาทีกิ๊กเดียวนะครับ สติก็คง รู้คืนมาอีกเหมือนเดิมนั่นแหละคือมันรู้อยู่แล้วแต่มันหลับมันวืบลงไปก็เหมือนไม่รู้เพราะมันรวมใช่ไหมครับ พอมันรวมแล้วมันก็จะแยกออกจากกายโดยสิ้นเชิง คือจิตจริงๆก็จะแยกออกจากกายแต่มันไม่ได้แยกไปไหนหรอกแต่คือมันไม่เนื่องด้วยระบบประสาทคือความมันนิ่งมันตรอง มันหมดอะไรตายอยากในช่วงก่อนที่มันจะเป็นใช่ไหมครับคือมันไม่เนื่องไม่ใส่ใจอะไรทั้งนั้น พอมันไม่เนื่องไม่ใส่ใจวางเบาบางเฉย อยู่นะครับเรียกว่าประมาณหมดอะไรเลยนะครับหมดอะไรตายอยากนั่นเอง แล้วมันจะรวมวืบ พอมันรวมวืบแล้วเนี่ย มันจะเป็นก้อนจิตอีกก้อนหนึ่ง นะครับ ไม่เกี่ยวกับกายแล้วทีเนี้ยมีสติมีจิต มีความรู้อยู่ ตัวรู้อยู่นั่นเลยทีเนี้ยตัวรู้ตัวสติกับตัวรู้ตัวจิตอยู่ ในตัวของเขาเอง นอกระบบกาย แล้วก็จะอาจจะมองเห็นนะครับบางคนก็จะมองเห็นเลยว่าร่างกายเรานี่นั่งอยู่ยังไงยืนอยู่ยังไงนะครับ แต่ไม่ต้องไปบัญญัตินะครับถ้าบัญญัติแล้วเดี๋ยวก็ตกใจบ้าง เดี๋ยวก็ตื่นตระหนกกลับคืนมาอยู่ในร่างกายนะครับ คือทุกขั้นตอนประคองไว้ให้นาน นานแล้วมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะเกิดความแกร่ง ความแกร่งแล้วค่อยๆจะมีพลังทีเนี้ย พอมีพลังแล้วเราจะน้อมเอียงจิตที่มีเอกคตาหรือเป็นจิตนอกกายนั่นนะ ไปดูไปรู้ไปเห็นอะไรค่อยว่ากันทีหลัง แต่ขั้นตอนนักปฏิบัติ เป็นขั้นตอนง่ายๆคือทำจิต ให้เป็นสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจเข้าออกจากหยาบ ประคองตรองไว้ให้เบา จากเบาก็บางไปเรื่อยจนอยู่ในระบบ หมดอะไรตายอยากทั้งกายทั้งจิตนะครับ แต่สติจะไม่หลงลืมนะครับสติจะต้องมีตัวเดียวหนึ่งเดียวอยู่ตลอด ไม่ต้องไปบังคับวันนี้ต้องได้การบังคับคือเข่งขรึม นะครับคือคมแข็งเกินไป ถึงอยู่ได้มันก็อยู่ได้ไม่นานแต่ก็ต้องเริ่มทำมันแหละครับทำบ่อยๆทำเอาสติควบคุมจิตไว้ช่วงแรกมันก็วิ่งไปวิ่งมาตามความเคยชินใช่ไหมล่ะ พอมันชินสติก็คุมอย่างหนัก คุมไปคุมมามันค่อยอยู่สติก็ค่อยๆเบาตามนะครับ เบาตามแต่ประคองอยู่ในจุดอารมณ์เดียวเรื่องลมหายใจมันจะเข้าออก ยาวสั้นลึกตื้นก็ดูรู้เฉยๆอ่ะเพราะว่ามันเป็นอุบายที่จะประคองให้จิตอยู่บริเวณนั้นเฉยๆนะครับ อยู่กับความบริเวณนั้น จากนั้นมันจะนิ่งมันจะเฉยไป ขณะเราทำบ่อยๆเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแต่ไม่ได้บัญญัติของผู้ปฏิบัตินะครับ แต่บัญญัติของผู้เป็นวิชาการอยู่ข้างนอกนี่จะบัญญัติ ปิติ กับสุขนะครับ คือ อารมณ์พวกนี้เกิดจากคนที่ทำสมาธิบ่อยๆ ทำบ่อยๆมันจะตรองเข้าไปลึกมันไม่ได้พูดไม่ได้ตึกนึกคิดไปไหนนั่นเองมันตัดพวกนี้ออกหมดแล้วมันก็เกิด อารมณ์ชื่นใจสบายใจฟูขึ้นแห่งจิต ฟูขึ้นแห่งกายหนควางสยองก้าวอะไรก็ช่างอ่ะ อันนั้นมันเป็นภาษาที่เรา บัญญัติว่าปิติแต่ผู้ปฏิบัตินี่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ใส่ใจเพราะว่าผู้ปฏิบัติจะใส่ใจเรื่องเดียวก็คือให้สติกุมจิตไว้ จากนั้นมันจะสุขก็ชื่นใจสบายใจเย็นใจเฉยๆ ผู้ปฏิบัติก็ไม่ใส่ใจอยู่ดีนะครับ แต่ว่าเวลาออกมาแล้วเราบัญญัติได้นะครับบัญญัติว่าโอ้ช่วงนั้นจากนั้นไปนั้นมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับนั่นถึงเป็นตำราเป็นคลองในการปฏิบัติให้ผู้คนรุ่นหลังได้รู้นั่นเอง แต่ผู้ปฏิบัติจริงๆก็มีหน้าที่เดียวคือมีสติกุมจิต ไว้อยู่ในอารมณ์เดียวพออยู่ในอารมณ์เดียวเพิ่มเวลาเพิ่มความยาวนาน เราไปควบคุมให้มันเป็นเร็วไม่ได้นะครับ คือมีหน้าที่ให้นิ่งมากพอแล้วก็มากพอแล้วยังไม่พอให้เบามากพอทั้งสติกับจิตนะครับ เบามากพอจนไปถึงอยู่ในระดับหมดอะไรตายอยาก นะครับนี่ขั้นตอนง่ายๆ พอหมดอะไรตายอยากก็ให้เบาอยู่อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะรวมวืบเข้าไปเองนะครับขณะที่รวมวืบเข้าไปนั้นน่ะ มันจะรวมประมาณเสี้ยววินาทีเท่านั้นนะ รวมวืบแล้ว สติมันก็อยู่กับจิตใช่ไหมล่ะ มันไม่เนื่องถึงกายแล้วทีเนี้ย นั่นแหละเรียกว่าจิตรวมเป็นหนึ่งแล้ว เรียกว่าอยู่ในภพใหม่แล้วนะ ไอ้กายมนุษย์ที่เป็นภพมิติที่สามนี่เราออกจากกายนี้ได้แล้ว จิตถึงนั้นแล้วเนี่ย ก็ทำให้แบบบ่อยๆนะครับไม่ต้องไปบัญญัติจะต้องเป็นผู้วิเศษเหาะเหินเดินอากาศอะไรนะครับเพราะหน้าที่การทำสมาธิคือทำจากจุดเดิม ให้มากให้บ่อยให้เบาเข้าไป เบาเท่าไหร่ก็ยิ่งให้นาน แล้วสภาวะที่มันเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนเองผู้ปฏิบัติมีหน้าที่ทำให้อยู่ในอารมณ์เดียวแล้วให้เบาให้บางที่สุดเท่านั้น อันนี้ทางสำนักผามังกรหลับ แนะนำผู้ปฏิบัติทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับ มันไม่มีวิธีการใดที่จะไปลัดได้นะครับ วิธีเดียวที่ง่ายที่สุดที่ทางสำนักได้ปฏิบัติมาและทำได้จริงด้วยนะครับ ก็คือการทำอย่างนี้นะครับ คือทำให้มากให้อยู่ในอารมณ์เดียวให้มากพอมากแล้วให้เบา เบาเท่าไหร่ยิ่งดีเบาจนไปถึงหมดอะไรตายอยาก ประคองไว้ เดี๋ยวมันก็จะรวมเอง นั่นแหละคือการปฏิบัติทำให้เกิดสมาธิได้จริง ใครก็ทำได้นะครับถ้ามีความภาคเพียรไม่ใช่ว่าไม่ ทำนั่งปั๊บเราอยากจะเป็นเลยอยากเป็นผู้วิเศษเลยไม่ได้ ต้องทำให้บ่อย อยากหยาบๆก็ไปสู่ละเอียด จากวันเป็นหลายวัน จากหลายวันก็เป็นหลายเดือนได้ แต่บางคนก็ทำวันเดียวก็เป็นเพราะว่าเขามีอินทรีย์ฝึกปฏิบัติมาตั้งแต่ปางก่อนก็มี แต่เส้นทางวิธีปฏิบัติง่ายๆอย่างนี้แหละทำฌานน่ะไม่ต้องไป เชื่อใครว่ามีวิธีการอย่างตัดอย่างนั้นตัดอย่างนี้ไม่ต้องตัดอะไรทั้งนั้นน่ะ การทำสมาธิก็คือการทำจิตให้อยู่ในอารมณ์เดียว ให้อารมณ์เดียวนานๆแล้วทีนี้มันจะไม่เนื่องถึงระบบประสาทของกายทั้งหมดอ่ะ จิตถึงจะเป็นของจิตเรื่องของจิตจิตจะมีหนึ่งเดียวอยู่นั่นน่ะ มีสติอยู่ในจิตนั่นแหละ จากนั้นค่อยว่ากัน อีกทีหลัง แต่ได้อะไรก็ช่างนะครับได้อารมณ์ดีๆอารมณ์เบาๆอารมณ์ชื่นใจก็เฉย วางไม่ใช่คำว่าวางนะครับคือไม่ใส่ใจเลย ใส่ใจในเรื่องเดียวคือสติอยู่กับจิตในอารมณ์เดียวไม่ไปไม่มาไม่พูดไม่วิจารณ์ไม่ บรรยายอะไรทั้งสิ้นหน้าที่มีอย่างนั้นแล้วทำให้เบาให้บาง ให้ตรองให้บางเบาที่สุด นั่นแหละคือหน้าที่ทำสมาธิให้เป็น นะครับไม่ต้องมาวิธีมากมายง่ายๆนี่แหละแล้วจะเป็นเองแต่ต้องใช้เวลาพยายามให้มากขึ้นเท่านั้นเอง อันนี้เป็นหลักธรรมลัดสั้นและปฏิบัติได้จริงทางสำนักทำได้จริงด้วยนะครับในกรณีนี้พูดภาษาใจให้ฟัง ถ้าเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ ง่ายๆในเรื่องทำสมาธินะครับ แต่ต้องพยายามนะครับไม่ใช่ว่าง่ายแล้วนั่งปุ๊บเป็นปั๊บ ความพยายามนั่นแหละ จะได้แน่นอน เราพยายามไหมล่ะถ้าพยายามจากวันเป็นเดือนได้ไหม จากเดือนเป็น2 เดือนได้ไหมถ้าทำแล้วมันได้จริงนะครับ พอจิตเป็นสมาธินั้นมันอยู่ในระดับพรหมแล้วจิตนั่นนะ แต่ขณะที่เราทำอยู่บ่อยๆจิตเราก็อยู่ในระดับเทพแล้ว ถึงตายไปก็จะไปเกิดในระบบ ชั้นสูงนะครับ แต่เรานักปฏิบัติ ไปตาม ต่างๆนะครับตามได้ยินได้ฟังมาเขาพาทำอะไรก็ทำว่ามาก็ว่าไป ขั้นตอนง่ายๆของ นักพจน์นักปฏิบัติจริงๆมันมีแค่นี้นะครับการทำสมาธิ ทำให้จิตสงบ เรียกว่าการทำฌานให้เกิดขึ้น แต่ถ้าการทำวิปัสสนาทางสำนักผามังกรหลับก็อธิบายไปแล้ว การทำวิปัสสนาเนี่ยมันเป็นของศาสตร์ของผู้รู้ ผู้ที่จะเข้าไปสู่การตรัสรู้ได้ หรือการรู้แจ้งได้ ก็ไปฟังดูนะครับมันจะมีสองม้วนในทางวิปัสสนา แต่การทำสมาธิจะต้องเดินแบบนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อให้จิตรวมเป็นหนึ่ง นั่นก็คือเข้าฌานแล้วนะครับ วันนี้ฝากธรรมะ โดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ